อร่อย แต่ยังไม่ได้กัดไข่แดงเลย
อร่อย
ถ้าอร่อยต้องกัดไข่แดงก่อนครับ
อันนี้คือการรีวิวนะฮะ
จะกระดุงดูนะ จะกระดุงดูไหนไหนไม่ใช่ชิกระดุง ชิกระดุงชิกระดุงดูกาเกกาเก
นี่อะไรนะครับ Egg Benedict
ไม่ใช่รู้จำมามือชิกระดุง
ออกมาแล้ว ภูเขาไฟระเบิด
อ่ะ กินฮะ
ชิกระดุงชิกระดุงดูไหนไหน ชิกระดุงชิกระดุงดูหนึ่งหนึ่งชิกระดุงชิกระดุง ไหนอะ ไหน
อืม อืม
อุ้ย อุ้ย อุ้ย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  อุ้ย
อร่อยครับ